นิทานเรื่องช่วยดึงลูกหมีออกมาที เรื่องรัตนาคชนาถภาพโกศลทองด้วง ณ บ้านต้นไม้ใหญ่บนเนินเขา เป็นที่อยู่ของครอบครัวหมี พ่อหมีทำงานบ้าน แม่หมีทำกับข้าว ส่วนลูกหมีนอนดูแท็บเล็ต เมื่อถึงเวลากินข้าว แม่หมีก็มาเรียกลูกหมี ลูกหมีเอาแต่ดูแท็บเล็ตติดหน้าจอ ไม่กระดุกกระดิก แม่หมีเรียกเท่าไหร่ ลูกหมีก็ไม่กระดุกกระดิก แม่หมีกลัวลูกหิว คิดว่าต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว แม่หมีจึงดึงลูกหมีให้มากินข้าว ลูกหมีก็เอาแต่ดูแท็บเล็ตติดหน้าจอ แม่หมีออกแรงดึงเท่าไหร่ ลูกหมีก็ไม่ยอมปล่อยแท็บเล็ต แม่หมีจึงเรียก พ่อหมีมาช่วยดึงลูกหมีที พ่อหมีได้ยิน พ่อหมีก็มาช่วย พ่อหมีดึงแม่หมี แม่หมีดึงลูกหมี ลูกหมีก็ยังไม่ยอมปล่อยแท็บเล็ตพ่อหมีจึงร้องเรียก ใครก็ได้ช่วยดึงลูกหมีที กอริลลาได้ยิน กอริลลาก็มาช่วย กอริลลาดึงพ่อหมี พ่อหมีดึงแม่หมี แม่หมีดึงลูกหมี ลูกหมีก็ยังไม่ยอมปล่อยแท็บเล็ต กอริลลาจึงตะโกน ใครก็ได้ช่วยลูกหมีที เสือได้ยินเสียง เสือรีบวิ่งเข้ามาช่วย เสือรีบดึงกอริลลา กอริลลาดึงพ่อหมี พ่อหมีดึงแม่หมี แม่หมีดึงลูกหมี ลูกหมีก็ยังไม่ยอมปล่อยแท็บเล็ต เสือจึงร้องตะโกนเสียงดัง ใครก็ได้ช่วยลูกหมีที เสียงของเสือดังไปไกล ช้างได้ยิน ช้างก็วิ่งมาช่วย ช้างดึงเสือ เสือดึงกอริลลา กอริลลาดึงพ่อหมี พ่อหมีดึงแม่หมี แม่หมีดึงลูกหมี เอ้า ฮึบ ดึงให้สุดแรงอีกที เอ้า ฮึบ โอ้ย ฮึบ เจ้าหนูได้ยินก็วิ่งมาดูและให้กำลังใจ จนสุดท้าย เจ้าหนูตดปี๊ด ทุกตัวหยุดชะงักทันที ช้างเห็นหนูใส่ชุดตัวตลกแถมยังตดอีก ลูกช้างเลยหัวเราะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าสะบัดงวงอย่างแรง แรงช้างฉุดดึงเสือ เสือฉุดดึงกอริลลา กอริลลาฉุดดึงพ่อหมี พ่อหมีฉุดดึงแม่หมี แม่หมีฉุดดึงลูกหมี ลูกหมีก็หลุดออกจากแท็บเล็ต <laughs> ฮ่าลูกหมีลอยละลิ้วไปตามแรงเหวี่ยง ฟิว หล่นลงบนแทมโพลีน เด้งดึงเด้งดึง แล้วลูกหมีก็เล่นกับเพื่อนๆอย่างสนุกสนาน วู้วู้สนุกจังสนุกจัง เย่เย่เจ้านกน้อยดีใจ รีบบินนำทาง พาแม่หมีพ่อหมีและทุกตัวไปหาลูกหมี เอาเอาเอามากินอาหารด้วยกันเถอะจ้า มาเร็วมาเร็ว แล้วทุกตัวก็ได้มานั่งกินอาหารด้วยกันอย่างมีความสุขสนุกสนาน เจ้าหมีก็เลยรู้ทันทีว่าการไม่ติดจอและอยู่กับเพื่อนๆนั้นสนุกและมีความสุขมากกว่าเยอะเลย
วิธีการอ่านหนังสือนิทานให้กับเด็กๆฟังนะคะ หนึ่งเลยเนี่ยเราจะต้องอ่านชื่อเรื่องค่ะ อ่านชื่อผู้แต่งนะคะ และก็อ่านชื่อผู้วาดภาพประกอบค่ะ อ่านตามที่เขียนทุกๆหน้าเลยนะคะ วิธีการถือหนังสือนะคะ ก็ถือให้ถนัดมือที่สุดค่ะ เพราะเวลาระหว่างทางที่เราเปิดไปหนังสือจะได้ไม่หลุดออกจากมือนะคะ ใช้นิ้วชี้นะคะ ชี้ตัวหนังสือเวลาที่เราอ่านไปด้วยค่ะ เทคนิคการออกเสียงนะคะ เสียงคุณพ่อ เสียงคุณแม่ควรอ่านออกเสียงก่อนที่จะอ่านให้เด็กฟังค่ะ ใช้น้ำเสียงตามปกตินะคะ เสียงดังฟังชัด อักขระต้องชัดเจน ใช้เสียงสูงเสียงต่ำได้ค่ะ วิธีการเล่านิทานนะคะหนึ่งเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เล่าตามจินตนาการของตนเองได้ค่ะ จากประสบการณ์ของตัวเองหรือว่าหนังสือที่เราเตรียมมานะคะ ตามเรื่องราวชีวิตของเราก็ได้ค่ะ หากเป็นการเล่านิทานจากหนังสือ ควรทำความเข้าใจกับเนื้อหาเนื้อเรื่องในหนังสือก่อนนะคะ ควรเลือกที่เป็นคำง่ายๆ ที่เด็กฟังและนึกออก เด็กเข้าใจง่าย เป็นภาพในจินตนาการได้ค่ะ เมื่อในเนื้อเรื่องมีตัวละครนะคะ ก็ให้มีบทสนทนา เพราะทำให้เด็กๆ ตื่นเต้นเร้าใจเสียงสูงเสียงต่ำตามไปด้วยค่ะแนะนำด้านการอ่านนิทานนะคะ เด็กๆ จะมีการส่งเสริมพัฒนาการด้านไหนกันบ้างคะ ด้านการส่งเสริมปัญญาของเด็กๆนะคะ นิทานจะช่วยให้เด็กๆเนี่ยฉลาดทั้งด้านทางปัญญา แล้วก็ทางฉลาดทางอารมณ์ด้วยค่ะ ช่วยทำให้เด็กๆนะคะ ช่างคิด ช่างถาม ช่างสังเกต แล้วก็มีความกล้าที่จะแสดงออกค่ะ ด้านการเรียนรู้ภาษา มีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนภาษานะคะ ด้านการฝึกสมาธิ จะตั้งใจฟังนิทานเป็นการฝึกสมาธิให้เด็กได้เป็นอย่างดีค่ะ และเรียบเรียงลำดับเหตุการณ์ก่อนหลังได้ด้วยค่ะ ด้านจินตนาการนะคะ การฟังนิทานการเสริมสร้างการจินตนาการเป็นอย่างดีค่ะ ด้านการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนะคะ เด็กๆก็จะได้ปลูกฝังตั้งแต่เล็ก ๆ เลยนะคะ ในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมจากเนื้อหาในนิทานค่ะ ทำให้เด็กๆนะคะ มีใจรักการอ่าน การอ่านนิทานให้ฟังบ่อยๆเนี่ยช่วยปลูกฝังให้เด็กมีนิสัยรักการอ่านด้วยค่ะ ความสุขบรรยากาศการเล่านิทานควรเป็นความสุขในครอบครัว เวลาคุณภาพนะคะ นิทานช่วยปรับพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของเด็กให้เป็นพฤติกรรมที่พึงประสงค์ได้เป็นอย่างดีค่ะ